สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุญนกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้ไป สมุทรสาครนะครับ ไปหาทีมงานนะครับผม นัดกันไว้นะครับ ก็ ไปหา นกเสดยวันสงกรานต์มาเลี้ยงนะครับ ไปกับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับเนี่ยครับอยู่ในพระเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ หมายนะครับผมไปครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ สมุทรสาครนะครับวันนี้ครับหมายครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ใส่เจ้าหนึ่งเพชรเสร็จแล้วนะครับ นู่นนะครับเสาไฟนู่นนะครับ ครับหนึ่งเพชรคูนะครับ นะครับหนึ่งเพชรอยู่สายไฟนู่นนะครับ อยู่เสาไฟข้างเสาไฟเลยครับ นะครับบางราย บางรายเรียกแล้วนะครับ มีนกป่าเสียง อ่ากลางๆนะครับ มาลุ้นกัน ยาวๆนะครับวันนี้ครับ ที่ สมุทรสาครเนาะ <laughs> โอ้ บางรายเรียกแล้วนะครับ นี่ครับลูกป่าอยู่ต้นไม้นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันใหม่นะครับ สวยงามครับสวยงาม โอ้นะครับ ย้ายหนึ่งเพชรมาเล่นไม้สองนะครับ ขันยุนเรื่อยๆนะครับแต่นกป่าก็เงียบเลยนะครับ นกป่าไม่ค่อยคึกนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดไปนะครับฝนตกนะครับ สมุทรสาครนะครับวันนี้ครับ โอเคครับลุ้นกันยาวๆครับผม นะครับหนึ่งเพชรคูนะครับ นกป่าไม่สู้นะครับ นกป่าไม่สู้ครับ โอเคครับ นกป่าไม่สู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ แล้วจะลองย้ายหมายดูครับ ย้ายต้นดูเนาะ ต้นนี้น่าจะไม่ห่วงนะครับ นี่นะครับ สภาพหมายนะครับ ก็ เป็นชานทะเลนะครับ นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ นกป่าก็ยังไม่ค่อยคึกเท่าไหร่นะครับ มีอยู่นะครับ แต่อยู่นู่นเลยครับ ไม่ข้ามมานะครับ เจ้าหนึ่งเพชรก็ดึงเรียกเรื่อยๆนะครับผม